ครับวิธีการ calibrate เข้าโหมด calibrate ของตัว AD สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ตอนนี้ผมผมต่อ load cell ตัวนี้ไว้นะครับ วิธีการเข้าก็คือกด enter เนาะถ้า cal หนึ่งมันจะเป็นอ่า cal แค่สอง point นะครับ ก็คือมี zero กับ cal ค่าที่เราทราบเนาะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวตัว cal สอง สอง point เหมือนกัน แต่จะเป็นใช้โวลต์ใช้แรงดันเอานะครับ แต่ที่เราสนใจจะเป็นตัวนี้เนาะ cal สาม cal สามจะเป็นสิบ สิบ point นะครับ enter ตอนตอนนี้มันผม cal ไว้แล้วเนาะ คือเรามาดูก็ได้อ่าโหมดโหมดแรกจะเป็นเคลียร์นะครับ ก็คือเคลียร์ค่าทิ้ง เคลียร์ค่าที่เรา cal ไว้ทิ้งนะครับ ตัวนี้เป็น quantity ก็คือ เป็นจำนวน cal ที่เรา cal ไว้นะครับ ว่า cal ไปแล้วกี่ point เนาะ ส่วนตัวนี้คือ insert คือค่าที่เราจะเพิ่มเข้าไป อ่าเพราะเราจะมา cal ที่โหมดนี้กันนะครับ ถ้าเรากด enter ตอนนี้ อ่า มันจะขึ้น full คือมันเต็มไปละ คือผม cal จนมัน point มันเต็มละ เราก็ต้องไปเคลียร์ทิ้งนะครับ วิธีการเคลียร์ทิ้งก็ไปตรงนี้เนาะ ซี แอล เอส enter อ่า เราก็กด enter ไปอีกทีนะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาดูในตัว quantity ตัวนี้มันต้องเป็นศูนย์นะครับ เพราะเราเคลียร์ทิ้งไปละ อ่า นี่ครับ เป็นศูนย์ มาหน้า insert ตัว insert ตัวนี้เราจะ cal อ่า เริ่มจากจุดแรกนะครับ จุดแรกผมก็เอาน้ำหนักใส่ไป สมมุติว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ผมชั่งได้อ่าห้าร้อยแปดสิบกรัมเนาะ ตอนนี้ก็ห้าร้อยแปดสิบเราก็ใส่ ค่าเมื่อกี้คือค่าที่มันอ่านได้จาก load cell นะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ถ้าเรา enter มาอีกทีคือค่าที่เราทราบอยู่แล้ว หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ ห้าร้อยแปดสิบ กรัมก็คือ ศูนย์จุดห้าแปด แล้วเรากด enter enter อีกที อ่าครับ ก็ไปตัวที่สองละ มันจะไปตัวที่สอง พอตัวที่หนึ่งเราทำไปละ เราก็ทำแบบนี้นะครับ ไปจนครบ สิบ point เลย อาจจะหาตัวอื่นมาชั่ง มาลองชั่งเนาะ ผมจะสมมุติค่าไปก่อนนะครับ สมมุติค่าไป จนถึง สิบ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำไปจนถึง สิบ อ่า เดี๋ยวระหว่างนี้ถ้าถ้าสมมติว่าเราเราชั่งไปแล้วเราลืมนะครับ ว่าเอ๊ะมันถึง point ที่เท่าไหร่ละ เรากดออกไปดูได้นะครับ ก็กดกลับตอนนี้เนาะ เลื่อน เลื่อน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ อ่า มาที่ตรง quantity enter อ่า เราทำไปแล้ว สาม point แล้ว อ่า แล้วก็กลับมาที่ insert เหมือนเดิม อ่า นี่ครับ ถ้าเรา cal calibrate ครบ สิบ point เดี๋ยวมันจะออกมาหน้า insert ให้เราเองนะครับ พอเสร็จแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานได้ปกติก็คือให้เรากดออกไปเลยนะครับ หรือเราจะไปเช็คดูก่อนก็ได้ เช็คดู นี่ครับ ครบ สิบ point ละ เรากดกลับ กดกลับอีกที อ่า นี่ครับ ก็โหมด cal สามเนาะ กดกลับอีกที อ่า เนี่ยครับ ตอนนี้มาอยู่หน้าหลักละ นี่ น้ำหนัก ก็ประมาณนี้ครับ